บุรีรัมย์ค่ะว่ากันด้วยเรื่องของคลิปที่ลือลั่นกันในโลกออนไลน์เพราะว่าคนขับรถเขาบอกเขาเจอผี มองทันไหมคะเมื่อครู่นี้มีคนเดินข้ามถนนมา ในระยะกระชั้นชิดแล้วคนขับรถเขาไม่ได้ชนนะแต่เขาไม่แน่ใจว่าเขาเจออะไรกันแน่คนหรือผีซึ่งเจ้าของคลิปเขายืนยันว่าเขาเจอผีจริงๆ
อืม
โอ้ย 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 ผีหลอกวะ โอ้ไม่ใหญ่หนึ่งล่านี่ เขาย่างข้ามถนน ซักไปกระเท่าย่างข้ามถนนอู้ มาเด้อคนเอ้ย นี่อยู่หน้าตานี่นี่
ฟังจากเสียงคือรู้เลยนะว่าแบบคือตกใจมาก
ตกใจครับ
มากๆเลยแต่สติคุณพี่ดีจริงๆคือหักหลบ
ตัดหน้าแบบนี้เลย โอ้โฮ
ฉิวเฉียดเลยนะคะคนขับรถคือนายเจษฎายอดทองหรือคุณแบงค์นะคะขับอยู่บนถนนโชคชัยเดชอุดมที่ประโคนชัยบุรีรัมย์ทีนี้ปัญหาคือเจ้าตัวคิดว่าเป็นผี
อืม
แต่นั่นคือคนนั่นคือยายบุญจำนงประโคนวัยเจ็ดสิบสองปีซึ่งตอนหลังเนี่ยกลายเป็นศพ อยู่ริมถนนตรงนั้นแหละค่ะคุณเบนซ์คุณผู้ชม
โอ๊ย งั้นเท่ากับว่าตอนที่ทางฝั่งเจ้าของคลิปเนี่ย เขาหลบคุณยายได้ แต่ไม่แน่คันหลังอาจจะไม่ได้หลบไง
คงจะชน
อุ๊ยตายแล้ว
คงจะชนนะคะเพราะว่ามาพบศพยายบุญตอนเช้าวันที่สิบเจ็ดมกราคมเสียชีวิตแล้วอยู่ข้างทางนี่เองใครชนยังไม่รู้เลยทีนี้ผู้สื่อข่าวติดต่อไปหาคุณแบงค์เจ้าของคลิปเนี่ยนะคะเขาบอกว่าตำรวจอะโทรมาหาเขาก่อนนักข่าวอีกนะ
ครับ
ศพ
ครับ
ขอคลิปจากกล้องหน้ารถคือขอแบบตัวเต็มๆเลยอะค่ะเอาไปตรวจสอบว่า
คนตายนั้นรู้สึกว่า เขาจะ ใส่ ถุงกับ
ในระหว่างที่คุณแบงค์ขับรถมาตามถนนโชคชัยเดชอุดมเนี่ย
เสื้อ สีอะไร แต่ว่าที่ผมเห็นน่ะมันเป็นสีขาว
ผ่านรถคันไหนมาบ้าง
อือฮึ
นะคะเพื่อจะไปตามหาว่าใคร
ขาวเลย
ขาวเลยทั้งชุดเลยใช่ไหมครับ
คือคนขับรถคันที่ชนยายบุญจนตายแต่เชื่อไหมว่าผู้สื่อข่าวไปคุยกับคุณแบงค์เจษฎาเนี่ย
ศพคนตายนั้นรู้สึกว่า เขาจะ ใส่ ผ้าถุงกับ
คุณแบงค์ยังบอกว่าแปลกจังเลยอ่ะเพราะว่าตอนที่เขาเห็นกับภาพในกล้องเนี่ย
เสื้อ แต่ว่าที่ผมเห็นน่ะเป็นสีขาว
เป็นชุดขาวทั้งตัวเลยใช่ไหม
อือฮึ
ขาวเลย
คะชุดของยายบุญแต่ศพ
ขาวเลยทั้งชุดเลยใช่ไหมครับ
ที่พบเนี่ย
ครับ ศพคนตายนั้นรู้สึกว่า
นุ่งผ้าถุงกับเสื้อสีแดงค่ะ
เขาจะ ใส่ ผ้าถุงกับ
เห็นไม่ถึงสิบเมตรนะพี่เพราะว่า
อือฮึ
ไฟรถมันก็ส่องไปไกลอยู่นะแต่พอปุ๊บมันเข้ามาแบบ มัน แวบเข้ามาเลยอ่ะพี่แล้วก็ว่าผีหลอกผมก็หักหลบจะคนหรือผียังไงผมก็ไม่ชนอยู่แล้วผมหักหลบไว้ก่อนอ่ะ
ศพคนตายนั้นรู้สึกว่า เขาจะใส่ ผ้าถุงกับ เสื้อ อะไรไม่รู้แต่ว่าที่ผมเห็นน่ะมันเป็นสีขาวอะ
อือหือ
ขาวเลย
ขาวเลยทั้งชุดเลยใช่ไหมครับ
ครับเห็นเขาคุยกันไปต่างๆนานาผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมว่าผม
อ่า
ว่าผมเจอผีอะ ผมคนตายนั้นรู้สึกว่า
เจ้าตัวยังคิดว่าตัวเองเจอผีอยู่เลยคือเขาไม่รู้ว่า
อืม
เขาจะ
สิ่งที่เห็นน่ะเป็นจังหวะที่ยายบุญเดินผ่านไปและคันหลังชน
ใส่ ผ้าถุงกับ เสื้อ
หรือจริงๆยายบุญโดนชนไปแล้ว
อะไรไม่รู้แต่ว่าที่ผมเห็นน่ะมันเป็น
ครับ
แล้วเขาผ่านมาทีหลัง
สีขาวอะ
แล้วค่อยเห็น
แต่สรุปก็คือว่าคุณยายโดนชนหลังจากนี้นะฮะ
ใช่ แล้วผู้สื่อข่าวเนี่ยไปที่บ้านงานศพที่ตั้งศพยายบุญอยู่นะคะ เจอลูกสาวก็คือคุณธนพร ก็เลยบอกอย่างนี้ว่าคุณแม่เนี่ยยายบุญเนี่ยชอบออกไปนาช่วงเย็นๆกว่าจะเดินกลับบ้านก็คือค่ำมืด
อืม
ไม่เลือกเวลา ลูกหลานก็คือเตือนต้องหลายครั้งแล้ว แต่ว่ายายอ่ะก็ไม่ค่อยจะฟัง เพราะว่าคือยายหลงหลงลืมลืมแล้วแต่
ครับ
กิจวัตรประจำวันคือต้องเดินออกไปดูที่นา แล้วค่อยเดินกลับบ้านค่ะ
อืม
อะไรถึงคู่กรณีบ้าง
ก็ ก็ค่ะ จะชอบไป ออกไปตอนเย็นน่ะค่ะ ทุ่งนา
อ๋อ
แต่กลัวแกจะหลง ๆ ลืม ๆ ด้วยอะค่ะ
อืม
มันเป็นเหตุสุดวิสัยอะค่ะ
คือเป็นคนไม่ใช่ผีใช่ไหม
ค่ะ เป็นคนค่ะ ไม่ใช่ผี อยากให้เขามาขอขมาศพ แล้วก็มาช่วยดูแลในเรื่อง งานศพด้วยอะค่ะ
เนี่ยตำรวจกำลังเร่งอยู่หลักฐานชิ้นสำคัญก็เลยคือคลิปกล้องหน้ารถเนี่ยแหละแต่ว่าอันนี้เราตัดมาบางช่วงใช่ไหมคะตำรวจเขาขอตัวเต็มเลยยาวๆเลยเพื่อไปดูว่ามีรถคันไหนใกล้เคียงในช่วงเวลานั้นอีกค่ะ
ครับ อืม ก็ก่อนหน้านี้มันจะมีเหมือนรถใหญ่อีกคันหนึ่งที่วิ่งอยู่เลนขวาสุดนะฮะแล้วเจ้าของคลิปเนี่ยขับแซงแล้วก็เข้าขวาปั๊บแล้วก็มาเจอคุณยาย
อืม ค่ะ ใช
ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าคือคันข้างหลังอะ
่ อืม
หลักฐานมีอยู่นะฮะเดี๋ยวตำรวจคงต้องมีการตรวจสอบอีกทีเพราะว่าเหตุการณ์นี้คือชนแล้วหนีนะฮะ
ค่ะ